พูดถึงเรื่องเนาะเนาะเริ่มมาได้ประมาณ3 เดือนแรกนี่แบบ ดีใจอะพี่น้องแบบสบายมากอะคิดว่าโอ๊ยกูเป็นมาดามจริงๆแหละ3 เดือนแรกอะ3 เดือนแรกก็คิดว่าตัวเองเป็นมาดามพี่น้องมา3 เดือนแรกน่ะ คิดว่าตัวเองเป็นมาดามเพราะว่าหนึ่งเราไม่ต้องทำงานเราไม่ต้องทำอะไร รอแต่ขอเงินผัวไปซื้อกับข้าวอย่างเดียวเขาวางไว้ให้ เขาวางไว้ มาเข้าเรื่องกันเลยค่ะพี่น้อง ก็มีคนบอกว่าเขาเรียกอะไรอะ ฝรั่งรวยดูแบบไหนดูแบบไหนถึงจะรู้ว่าฝรั่งรวยหรือฝรั่งจนพี่น้อง ใช่ไหมคะ อันนี้คนสำหรับคนเดนมาร์กค่ะพี่น้อง อันนี้พูดถึงเรื่องคนเดนมาร์ก เราดูไม่ออกเลยว่าเขารวยหรือเขาจน เพราะว่าคนที่นี่ ทำงานอะไร ขนาดเป็นผู้จัดการเป็นนายใหญ่ๆอะ เป็นผู้เขายัง ปั่นจักรยานพี่น้อง ใส่รองเท้าแตะเหมือนเรานี่แหละหน้าร้อนก็แต่งตัวธรรมดา ดูไม่ออกหรอกว่าเขาดูไม่ออกพี่น้องดูไม่ออกค่ะ เราดูไม่ออกว่าใครรวยหรือใครจนเนาะค่ะสำหรับประเทศเดนมาร์กเนาะค่ะ ความฝันเราที่แรกเขาก็คิด เหมือนกับแบบ พี่น้องเข้าใจไหมคะว่าได้ผัวฝรั่งได้นั่งเครื่องบินน่ะมันก็เหมือนกับเป็นการที่แบบเหมือนกับเราว่าแบบเขาเรียกอะไร ผัวฝรั่งเนาะพี่น้องใครๆก็โอ๊ยได้ผัวฝรั่ง แรกๆไม่ว่าเขาไม่ว่าเราเราก็คิดว่าโอ๊ยกูเป็นมาดามแน่เลย คำว่ามาดามน่ะเพราะว่าดูในหนังไงพี่น้อง เส้นทางสายนี้มันไม่ได้แบบ โอ้โฮมันพอมาถึงแล้วมันแบบ ทำไมมันเป็นอย่างงี้น่ะเข้าใจไหมพี่น้องมันเป็นแบบ มา2-3เดือนแรกอะมันก็โอเคนะพี่น้อง พูดถึงเรื่องเนาะเนาะเริ่มมาได้ประมาณ3เดือนแรกนี่แบบ ดีใจอะพี่น้องแบบ สบายมากอะคิดว่าโอ๊ยกูเป็นมาดามจริงๆแหละ3เดือนแรกอะ3เดือนแรกก็คิดว่าตัวเองเป็นมาดามพี่น้องมา3เดือนแรกน่ะ คิดว่าตัวเองเป็นมาดามเพราะว่าหนึ่งเราไม่ต้องทำงานเราไม่ต้องทำอะไร รอแต่ขอเงินผัวไปซื้อกับข้าวอย่างเดียวเขาวางไว้ให้ เขาวางไว้ในโต๊ะกินข้าวให้ที่ในครัวเนาะตื่นเช้ามาเราก็เขาวางไว้ให้แล้ว100-200โครนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดีใจใช่ไหมพี่น้องเพราะว่าเราได้ไปซื้อของเราคิดว่าโอ๊ยกูสบายแน่เลยว่ะ คิดว่าตัวเองสบายพี่น้อง โอ๊ยนี่เนาะคำว่ามาดาม สบายจริงๆอ้าวทีนี้พอถึงได้รอวันที่รอ เขาเรียกอะไรอะ บัตรเหลืองที่นี่เขาเรียกบัตรเหลืองถ้าได้บัตรตัวนั้นก็คือทำงานได้ไปโรงเรียนได้โอ้โฮพี่น้องพอถึงวันนั้นแหละ อยากสิไห้กลับบ้านคิดฮอดอีแม่โอ๊ย อีแม่เอ๊ยพ่อเอ๊ยคิดฮอดเจ้าเด้ ข้อยคือมาอยู่แบบนี้ คิดไปเด้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ ต้องไปโรงเรียน ต้องไปทำงาน บ่ไปก็บ่ได้พี่น้อง มาอยู่ที่นี่ไม่ไปก็ไม่ได้ ไม่ไปจะเอาเงินที่ไหนใช้ทีนี้ ไหนเราจะส่งพ่อ ไหนเราจะส่งแม่ ไหนจะส่งลูกล่ะ ใครล่ะจะส่งให้เรา เขาจะส่งให้เราทุกเดือนบ่ มันเป็นไปไม่ได้ ใช่ไหมพี่น้อง เส้นทางไอ้ความฝันของเมียฝรั่งทุกคน ใครๆก็อยากสบาย ไม่มีใครไม่อยากสบายหรอกพี่น้อง แต่ถามว่า หาคนรวยน่ะ ไม่รู้จะไปหาตรงไหนพี่น้อง มันดูไม่ออกว่าใครรวยหรือใครจน นะคะเนาะ ใช่ ถ้าฝรั่งอยู่ที่นี่น่ะ มันดูไม่ออกว่าใครรวยหรือใครจน แต่ถ้าไปอยู่เมืองไทยน่ะใช่ เพราะว่าเขาเอาเงินไปแลกเป็นบ้านเรามันได้เยอะ มันก็เลยดูเหมือนเขารวย เขามีเหมือนเรานี่แหละพี่น้อง ไปเมืองไทย โอ๊ย ฟาดเอาฟาดเอาตัวอยากกินหยังก็ได้ จกไปเลยว่าเจ้เจ้เจ้ว่าเลี้ยงเบียร์เนี่ยจกออกมาเลย ซื้อเบียร์ให้แน่3 ขวด 100 4 ขวด 100โอ้ยบ่ได้หวั่นจกอย่างเดียวค่ะพี่น้องหน้าใหญ่เด้ เพราะว่าเป็นเมียฝรั่งเนาะถ้าเมืองไทยพี่น้องไทยอยู่นี่เด้ กินข้าวกับหยังพี่น้อง ขนมปัง สิซื้อแต่กับข้าวไทยหลายก็บ่ได้พี่น้องเพราะว่าเงินมันบ่มี คันเงินบ่ออกก็บ่ได้ไปร้านไทย ไปร้านไทยแต่ละเทื่อบ่แม่นน้อยๆบักหุ่งอัน กิโลหนึ่งอัน500 600หน่วยน้อยๆ500 600นี่แหละพี่น้องมันหลายหลายอย่างค่ะพี่น้อง ก็เลยมาอยากเล่าให้พี่น้องฟังเนาะเล่าให้ไผสิเดินเส้นทางสายฝอ เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะพี่น้องเป็นกำลังใจให้ทุกคน แต่ถามว่าหาผัวรวยให้หน่อย บอกเลยว่าไม่รู้จะไปเอาที่ไหนหาไม่ได้ ไม่รู้ว่าใครรวยหรือใครจนเนาะพี่น้องเนาะ ให้มาเรียนรู้เอาเด้อพี่น้อง เนาะจ้ะเนาะมาเรียนรู้เอาเด้อค่ะเด้อว่าใครรวยหรือใครจน ถูกได้ผัวรวยหรือผัวจนก็เหมือนเราซื้อลอตโต้แหละพี่น้อง เหมือนเราซื้อลอตโต้แหละ จับฉลากเอาเนาะ เราไม่รู้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าเขาไปเที่ยวเมืองไทยเราก็ไม่รู้ว่าใครรวยหรือใครจน เพราะว่าเขาแต่งตัวเหมือนกันหมด นั่นแหละค่ะพี่น้องมาเล่าให้ฟัง มีแต่คนอยากได้ผัวรวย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 จักสิไปเอาอยู่สิใดพี่น้องเบิ่งแน่ นี่จักรวยจักจนนี่นะมายืนเบิ่งนี่นะนี่นะเห็นบ่ มายืนเบิ่งเครื่องบินนี่ นั่น โอเคละค่ะพี่น้องไปแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเล่าให้ฟังมีอะไรใหม่ๆ โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ มาดูเครื่องบินกันพี่น้องดู สนามบิน ของ SAS นี่แหละค่ะข้ามมาก็มาเดินออกกำลังกายแบบนี้แหละพี่น้องในสนามบิน ลมลมลม ไอ้นี่บริษัทยายังไม่เสร็จ ใกล้แล้วใกล้จะเสร็จแล้ว อันนี้เป็นที่อบซาวน่าพี่น้อง ของโรงแรมเนี่ยค่ะสแกนดิกนะคะเนาะ ที่อบซาวน่า เนี่ย ที่อบซาวน่า นี่ค่ะพี่น้อง เขาก็จะมาอาบน้ำตรงนี้ อาบน้ำเสร็จก็ขึ้นมาซาวน่าเนาะค่ะเนาะ มาซาวน่า มาหาหอยพี่น้องหน้านั้นนะมีหอย มาเดินเที่ยวสูดอากาศค่ะพี่น้องอากาศดี นี่ ดูเปลือกอันนั้นเปลือกอะไรอ่ะ เปลือกหอยป่ะพี่น้อง คล้ายๆหอยเลยเนาะตัวนั้นเนาะ ไม่ใช่นะ โอ้มาพาพี่น้องมาดูเครื่องบินบ่นี่ นี่ คิดฮอดบ้านพี่น้อง หัวใจวอยวอย บ้านไม่ไกลจ้ะพี่น้องแค่กิโลเดียวค่ะพี่น้อง นะคะเนาะ อันนั้นก็เป็นพิพิธภัณฑ์ สัตว์น้ำค่ะ ปิดแล้วค่ะตอนนี้เป็นเวลา6 โมงเย็น นั่นก็เป็นร้านอาหารบ้านไม่ไกลหรอกค่ะพี่น้องเดินปั่นจักรยานมานั่นไง พาพี่น้องเดินมาเลาะแถวนี้นะคะเนาะ นั่นก็คือโรงแรม นี่ค่ะ